หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะรุ่นใหม่รุ่นท็อปจากทาง Roborock กำลังดูดที่สูงถึง หกพัน พี เอ การถูพื้นในรุ่นนี้เขามีระบบสั่นเป็นแบบคู่นะ สามารถยกตัวแผ่นถูพื้นของเราหนีพรมขึ้นมาได้ แล้วก็มีแรงกดลงไปนะครับ เซ็นเซอร์ LiDAR นะครับ ที่เป็นตัวสแกนเป็นพื้นที่ สาม มิติเหมือนจะทำให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเนี่ยทำงานได้แม่นยำ ส่วน Ultra Dog เองสิ่งที่ดิมชอบมากที่สุดนะ ระบบเป่าลมร้อนครับ ช่วย save เวลาเราหุ่นยนต์เดินกลับมันทำความสะอาดตัวเองจบเลย ไม่เหม็นอับด้วย สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมจะมารีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะจากแบรนด์ Roborock ครับ แน่นอนว่าในรุ่นนี้เห็นตัว Ultra Dog แบบนี้นะครับ ต้องเป็นรุ่นใหม่รุ่นท็อปจากทาง Roborock อย่างรุ่น S แปด Pro Ultra นั่นเองครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับเขามีการอัปเกรดจากรุ่นเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เรามาชมไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับแบรนด์ Roborock เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ผู้นำการผลิตหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นระดับพรีเมียมของโลกแล้วนะครับในนาทีนี้ และก็จุดเด่นหลักๆเลยของทาง Roborock เนี่ยก็คือมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ พัฒนาโดยทีมงานของตัวเองเลยนะครับดังนั้นเขาจะเป็นผู้นำในกลุ่มนี้แน่นอนที่สำคัญนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวบริการหลังการขาย Roborock ประเทศไทยนี่ถือว่าสุดยอดมากๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการหรืออะไรมีครบทั้งหมด ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนซื้อไปรับรองเรื่องบริการหลังการขายในประเทศไทยสบายใจได้แน่นอนครับ สำหรับ Roborock S แปด Pro Ultra นะครับในการรีวิวดิงก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันครับ ก็คือในส่วนตัวของหุ่นยนต์ และก็ในส่วนของตัว Ultra Dog ครับ เดี๋ยวเรามา Unbox ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอกับตัว Quick Guide ครับ คู่มือการใช้งาน ฐาน slope สำหรับตัว Ultra Dog แล้วก็หุ่นยนต์ S แปด Pro Ultra สายไฟ เปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เจอกับตัวถุงจุฝุ่นครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ภายในกล่องก็ประมาณนี้เลย ถุงจุฝุ่นเนี่ยไซส์ใหญ่เลยนะครับรอบนี้ สายไฟจะเป็นแกนกลมสองแกนแบบนี้นะครับสำหรับคู่มือเนี่ยก็มีมาให้ด้วยกันสามแบบ เดี๋ยวเรามาดูสเปคและดีไซน์ของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า S แปด Pro Ultra เนี่ยก็จะมี สอง สีให้เลือก ก็คือสีดำและก็สีขาว แต่สีขาวจะพิเศษตรงที่มันจะเป็นแนวแพนด้าครับ ก็จะเป็นขาวสลับกับดำแบบนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามช่องดีม ดีมเป็นคนชอบสีโทนแพนด้าแบบนี้อยู่แล้วครับ ส่วนรอบๆบริเวณด้านข้างนะครับจะเป็นการพ่นด้านๆใสๆตัดกับสีดำนะครับนี่ว่ามันดูดีมากเลยสำหรับด้านบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นพลาสติกเงาๆสวยๆแบบนี้เลยเนาะแน่นอนว่ามันทำความสะอาดง่ายครับแต่มันก็จับรอยนิ้วมือพอสมควรเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับโลโก้ Roborock นี่แบบดูดีมากครับ แล้วก็ด้านบนจะมีปุ่มด้วยกัน สาม ปุ่มครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มถูพื้นอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเรากดค้าง สาม วิก็จะเป็นการล็อกเด็กๆจะมาจิ้มปุ่มเล่น ก็จะไม่มีผลกับการใช้งานครับผม กดปุ่มกลางนะครับจะเป็นการเปิดปิดตัว robot ของเรา ส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นการทำให้ตัว robot ของเรากลับไปที่ตัว station หรือว่าตัว dock ชาร์จของเรานั่นเองครับ ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะ หรือถ้าเกิดใครจะใช้ผ่านแอปพลิเคชันก็ทำได้ครับสำหรับบริเวณตรงนี้นะสีดำนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ LiDAR นะครับที่เป็นตัวสแกนเป็นพื้นที่ สาม มิติเหมือนพวกรถดีๆ รถหรูๆใช้กัน ก็คือตัวนี้แหละครับจะทำให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเนี่ยทำงานได้แม่นยำและก็รวดเร็วครับผม โดยเซ็นเซอร์ของ Roborock ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีด้วยกันรอบตัวเลยข้างบนเป็น LiDAR นะครับส่วนด้านข้างจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจจับระยะห่างของกำแพงนั่นเอง สอง จุดนี้เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ที่ตัว station หรือว่าตัว dock ตรงนี้นะครับจะเป็นเทคโนโลยี Reactive ทรี ดี นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Roborock เขานะจะทำให้หุ่นยนต์ของเราทำแผนที่แล้วก็เดินได้แบบแม่นยำจับ object ต่างๆได้แบบชัดเจนมากขึ้น แน่นอนว่าด้านล่างเองก็มีเซ็นเซอร์เช่นเดียวกัน ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เขาเอาไว้กันตกครับ เพราะเวลาหุ่นยนต์เพื่อนๆเดินไปทำความสะอาดบริเวณที่เป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับ มันอาจจะเกิดการตกได้ แต่เพื่อนๆจะไม่เจอในตัวของ Roborock ครับ เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์กันตกให้ถึง หก จุดครับ พูดถึงพื้นที่ต่างระดับนะครับ ล้อเนี่ยเป็นแบบยางจริงๆนะ แล้วก็โช้คคือนุ่มมากนะครับ สามารถขึ้นพื้นที่ต่างระดับได้ถึงสองเซนติเมตรนะ แต่ดิมเอามาใช้งานจริงดิมว่าเกินกว่า สอง นิดๆเนี่ยมันก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์อย่างสุดท้ายจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ดีมากๆครับ เพราะเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้สแกนพรมสำหรับการทำความสะอาดบนพรมเนี่ยมันจะมีตัวช่วยด้วยกันสองอย่างครับ คือตัวเนี้ยที่เป็นตัวแปรงปัด มันสามารถยกขึ้นยกลงได้นะ แล้วก็ตั้งค่าให้มันดูดแรงขึ้นเมื่อขึ้นพรมได้ และที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆเจอปัญหาพรมเปียกเพราะมันมีโหมดถูพื้นไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเทคโนโลยีของ Roborock นะครับเขามาพร้อมกับตัวนี้เลย Auto Lifting Mop เป็นเทคโนโลยีที่สามารถยกตัวแผ่นถูพื้นของเราหนีพรมขึ้นมาได้ ตรงเนี้ยดิมชอบมากเลยครับทำให้การถูพื้นของเราสะอาดมากขึ้น และที่สำคัญครับ เราสามารถขัดพื้น พร้อมกับการถูพื้นได้ในครั้งเดียวกันเลย เพราะว่าบริเวณวีบ้าสองจุดนี้ครับ มันจะมีการสั่นแบบ สามพัน ครั้งต่อนาทีนะทำให้การถูพื้นของเราสะอาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ การเปลี่ยนผ้าถูพื้นนะครับ ก็จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับ ซึ่งทั่วแผ่นเลย อันนี้ดี เพราะว่ามันจะกระจายน้ำหนัก แรงกดก็จะทั่วถึงนะครับ แล้วก็ถอดออกมาซักเองก็ได้นะครับ แล้วไปตากก็ได้ แต่ดิมบอกตรงนะ ถ้าเพื่อนๆใช้รุ่นเนี้ย Ultra Dock นะครับ ดีมาก ไม่ต้องตากแดดเอง เนี่ยดิมใช้งานมาเกือบอาทิตย์อะผ้ามันสะอาดขนาดนี้แถมไม่มีกลิ่นอับเลย สุดยอดมาก ในส่วนของแท้งจุน้ำนะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถถอดออกมาได้นะ แต่ตัวแท้งเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร เขาบอกว่าสามารถทำความสะอาดถูพื้นเนี่ยได้ถึง สามร้อย ตารางเมตรเลยนะ มันใหญ่มากนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ออฟฟิศนี่ก็คือสบายๆ ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวแปรงเขา จะเป็นแบบระบบแปรงคู่แบบนี้นะ ก็จะมีการหมุนสลับเข้ามา ซึ่งจากการใช้งานจริงของดีมคือมันดีมาก ไม่เจอเศษผมเศษขนพันแกนเลย ไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะครับ แต่ดีมบอกเลยว่าเนี่ยคือจุดขายหลักของรุ่นนี้เลยครับ ในส่วนของแปรงปัดกวาดนะครับ จะเป็นแบบสามแกน ขนแปรงแบบนี้นะ ตัวล้อที่ให้มาด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมครับ ส่วนในเรื่องของกล่องเก็บฝุ่นครับ ก็ให้มาถึงสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกล่องจุฝุ่นที่ใหญ่ใช้ได้เลยนะ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้สบายๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเต็มนะ ในส่วนของฟิลเตอร์ HEPA นะครับ ในตัวนี้ก็ให้มาเหมือนเดิม สามารถถอดออกมาทำความสะอาด หรือว่าจะทำการเปลี่ยนก็สามารถทำได้นะครับ ง่ายมากๆเลยตรงเนี้ยดิมชอบนะครับ อย่างสุดท้ายถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ตรงเนี้ยเขาจะมีล้อเล็กๆด้วยนะ มันมีเอาไว้เพื่อทำให้เวลาหุ่นยนต์ของเรากับตัว Ultra Dock ไปเติมน้ำนะครับ หุ่นยนต์จะไม่สเปะสปะไปมาครับ สไลด์เข้าตัว dock แบบ smooth smooth ครับผม มาดูตัว Ultra Dock กันบ้างครับ ต้องบอกว่ามันสวยถูกใจดีมากเลย เพราะมีการเล่นขาวสลับดำแบบนี้คือสเปคเลยนะ โลโก้ Roborock อยู่บริเวณด้านบนครับ ผิวสัมผัสเนี่ยเป็นแบบด้านๆนะครับพ่นทรายมาสวยงามมาก สำหรับไฟบอก status นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลย ถ้ามันมีไฟสีแดงแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องเก็บฝุ่นเต็มนะครับ หรือว่าน้ำสะอาดหมด หรือว่าน้ำเสียนะครับ มันเต็ม อันนี้ลองสังเกตดูได้ในแอปพลิเคชัน จะมีบอกสถานะชัดเจนมากครับสำหรับเรื่องดีไซน์นะครับ ส่วนหนึ่งที่ดีมองว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีมากๆ เพราะว่าในรุ่น เอส เจ็ด อ่ะ ด้านบนตรงเนี้ยมันจะไม่มีนะครับ slope มันจะอยู่ด้านล่าง และจะโชว์พื้นที่ด้านบนหมดเลย ทำให้เวลาเราใช้งานไปนานๆอ่ะ ฝุ่นมันจะเข้าไปจับนะครับ ต้องคอยทำความสะอาด แต่ในรุ่นนี้พอเขาดีไซน์ปิดแบบนี้เนี่ย เราจะไม่เห็นฝุ่นด้านในนะครับ การที่จะมีฝุ่นเล็ดลอดเข้าไปด้านในเนี่ย มันก็น้อยลงด้วย ซึ่งอันนี้ดีมากบริเวณนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นตัว station เป็นตัว dock จะทำการชาร์จตัวหุ่นยนต์ของเราบริเวณ สอง จุดนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวสำหรับคอยเติมน้ำสะอาดให้กับตัวหุ่นยนต์ของเราครับ ส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สำหรับซักผ้าถูพื้นครับ นอกจากซักผ้าถูพื้นแล้วเขายังทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยนะ ซึ่งเทียบกับรุ่น เอส เจ็ด ตัวที่แล้วที่ดีมใช้งานมา ตัวเนี้ยทำความสะอาดตัวเองได้ดีกว่าเยอะมากๆครับ แน่นอนว่าตัวแปรงที่เอาไว้ซักผ้าก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายๆเหมือนเดิมสำหรับฟิลเตอร์นะครับในรุ่นนี้เขามีการอัปเกรดมาด้วยนะ กรองพวกเศษฝุ่นเศษสกปรกที่เราซักนะครับฟิลเตอร์หยาบด้านบนแล้วก็เป็นฟิลเตอร์ละเอียดด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถแกะออกมาล้างทำความสะอาดได้ยอดเยี่ยมมากครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว slope นะครับให้หุ่นยนต์ของเราเข้าสู่ station ตัว dock ชาร์จได้อย่างราบรื่นนั่นเอง ส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวดักฝุ่น เวลาหุ่นยนต์ของเรามาที่ station นั่นเองครับสำหรับพื้นที่ที่เพื่อนๆต้องใช้ติดตั้งเนี่ยความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนส่วนความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีพื้นที่เพียงพอที่ตั้งตัว Ultra Dock ตัวนี้ได้ รับรองได้ว่าเพื่อนๆจะได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ถูกใจแน่นอนครับ เพราะเพื่อนๆจะใช้เวลาทำความสะอาดกับมันน้อย มากๆ สิ่งที่เพื่อนๆจะทำบ่อยที่สุดก็คือเอาถังน้ำเสียไปทิ้งนั่นเองครับสำหรับด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าการดีไซน์เขาออกแบบมาดีตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้ว รุ่นนี้ก็เลยยกดีไซน์มาหมดเลยครับในเรื่องการเก็บสายไฟเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสายไฟเนี่ยออกบริเวณฝั่งขวา หรือว่าเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ดีไซน์แบบนี้ก็จะทำให้ตัวเครื่องชิดกับกำแพงได้เลยแบบแบบไม่มีช่องว่างครับสำหรับตัวกล่องที่ให้มาด้านบนเนี่ยก็จะมีกล่องสำหรับเก็บฝุ่นกล่องสำหรับใส่น้ำสะอาดนะครับแล้วก็กล่องสำหรับเก็บน้ำเสียครับซึ่งน้ำเสียก็จะมาจากการซักผ้าถูพื้นของเรานั่นเองเปิดกล่องเก็บฝุ่นขึ้นมาก็จะเจอกับตัวถุงจุฝุ่นครับใหญ่ถึง สองจุดห้า ลิตรนะครับเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเราใช้งานจริงๆอ่ะใช้งานได้ประมาณ สอง เดือนเลยนะกว่าจะเต็มนะครับเวลาอยู่ในเครื่องครับรูมันจะเปิดแบบนี้แต่เวลาดิมดึงขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะปิดโดยอัตโนมัติทำให้ไม่มีฝุ่นเล็ดลอดออกมาครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาถุงไปทิ้งถุงเลยหรือว่าจะเก็บฝุ่นออกมาแล้วก็ไปทิ้งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าทาง Roborock ก็มีให้ซื้อเพิ่มเติมอยู่แล้วนะสำหรับด้านล่างนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้มันจะมีฟิลเตอร์เราสามารถหมุนออกมาทำความสะอาดได้นะครับเพราะว่าบริเวณนี้มันจะมีฝุ่นจับตัวอยู่บ้างนะเห็นไหมอันนี้ก็อาจจะต้องมาดูความสะอาดบ้างนะครับอาจจะสักสองเดือนครั้งนะครับ ในการใช้งานจริงตัว Roborock S แปด Pro Ultra ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยยกระดับการใช้งานจริงจากรุ่นก่อนๆเยอะมากเลยครับเริ่มกันที่ระบบแปรงปัดก่อนครับในรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบ Dual Roller นะซึ่งเป็นแบบที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับโดยเขาจะเป็นแกนที่เป็นยางสองแกนนะครับมีการยกขึ้นยกลงได้นะครับเพื่อช่วยในเรื่องการดูดฝุ่นได้ดีมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ตัวเทคโนโลยี Hyperforce ครับสามารถดูดฝุ่นได้มากถึง หกพัน พี เอ เอาจริงๆณเวลานี้ครับดิมถือว่ามันไม่แพ้พวกเครื่องดูดฝุ่นแล้วนะครับสำหรับการทำความสะอาด และที่สำคัญการถูพื้นนะครับเขาก็เพิ่มจุดการกดในการขัดพื้นเข้ามาอีกหนึ่งจุดเป็นสองจุดซึ่งสามารถขัดพื้นได้แบบสะอาดขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยครับ แล้วที่สำคัญเวลาเราถูพื้นเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยครับในรุ่นก่อนเราต้องเอาผ้าถูพื้นออกไปตากแดดผึ่งแดดเองแต่ในรุ่นนี้เขามีตัวระบบลมร้อนเป่าให้ดังนั้นในการใช้งานระยะยาวของเราเราไม่ต้องเอาไปตากเองก็จะไม่มีกลิ่นอับครับช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะมากสำหรับการดูดฝุ่นจากตัวหุ่นยนต์ของเราไปเก็บที่ตัวด็อกเนี่ยต้องบอกว่ามันทำได้ดีมากๆครับ จะเห็นได้ว่าในกล่องเนี่ยไม่เหลือฝุ่นอยู่เลยนะครับ ในส่วนเทคโนโลยี Reactive เอ ไอ แบบ ทรี ดี ในรุ่นนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ ที่มันเพิ่มขึ้นก็คือในรุ่นนี้เนี่ยเขามีการประมวลผลเรื่องแผนที่เร็วมากขึ้นครับ อันเนี้ยเห็นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้งานเลย ซึ่งในการ mapping เองในรุ่นนี้ก็สามารถ mapping ได้ถึง สี่ ชั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีหลายห้องนะครับ หรือว่ามีหลายชั้นก็สามารถเพิ่มห้องเพิ่มชั้นที่ map ได้เลยส่วนในเรื่องระบบชาร์จเนี่ยต้องบอกว่าในบ้านดีมพื้นที่ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่ แต่ในรุ่นนี้เองก็ถูกพัฒนาขึ้นให้เร็วมากกว่ารุ่นเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดิมสรุปให้เลยแล้วกันครับว่า Roborock S แปด Pro Ultra จากการใช้งานจริง มันดีมากไม่ว่าจะเรื่องทำความสะอาดนะครับ ช่วยประหยัดเวลาของเรา เราแค่รอให้ตัวถุงจุฝุ่นมันเต็มนะครับ ซึ่งดิมว่าถุงใหญ่ขนาดนี้เป็นเดือนแน่นอน แล้วก็เอาน้ำที่สกปรกไปเททิ้ง เติมน้ำสะอาดเข้าไป เท่านี้ก็ใช้งานได้ยาวๆแล้วครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Roborock นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะ ถ้าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปที่หุ่นยนต์ของเรา เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแผนที่ที่หุ่นยนต์เคยทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดยังไม่เคยเนี่ย เขาก็จะทำการสร้างแผนที่ก่อนนะครับ ก็จะมีบอก Object ด้วยนะว่าเป็นอะไรนะครับสำหรับสิ่งกีดขวาง ส่วนแถบทางด้านบนนะครับ ก็จะบอกพื้นที่การทำงานล่าสุด ระดับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เวลาที่ทำงานครับผม ส่วนทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีในเรื่องของห้องนะครับ ว่าจะทำความสะอาดกี่ครั้งก็กดเซตตรงนี้ได้นะ หรือจะทำความสะอาดแบบโซนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับสำหรับการปรับแต่งเนี่ยก็มีโหมดให้เลือกหลากหลายโหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับการดูดฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมี Max Plus ด้วยนะ ก็จะทำให้แรงดูดเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับส่วนมุมขวาทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งตัวแผนที่นะครับ เราสามารถเลือกปรับแต่งเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เฟอร์นิเจอร์นะครับเข้าไปจะทำให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยรู้ตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ของเราได้มากขึ้นนั่นเองครับว่าบริเวณนั้นเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรสำหรับตัว dock นะครับก็จะบอก status ด้วยนะครับว่าไอตัวถังน้ำเสียของเราเต็มหรือเปล่านะครับถังน้ำดีของเราหมดหรือเปล่า หรือตัวถังจุฝุ่นเนี่ยเต็มหรือเปล่านะครับก็จะมีไฟ status เป็นไฟสีแดงๆบอกที่ตัว robot เนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว Roborock S แปด Pro Ultra เนี่ยเขาจะบอกสถานะของตัวหุ่นยนต์ด้วยนะครับว่าเวลาอยู่ที่ dock เนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะครับอย่างตอนนี้เขาทำการเป่าผ้าถูพื้นให้แห้งอยู่นะครับต้องบอกว่าเสียงเนี่ยเงียบมากๆนะและจากการใช้งานจริงของดีมนะครับสบายใจเรื่องกลิ่นอับได้เลยครับสำหรับตัวแผนที่เนี่ยเราเลือกดูได้นะครับว่าจะดูเป็นแบบ ทู ดี หรือแบบ ทรี ดี นะครับถ้าเกิดเรามีเฟอร์นิเจอร์ใส่เข้าไปแบบ ทรี ดี ก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับมุมขวาด้านบนนะครับจะเป็นการปรับแต่งตัว robot ของเรานะเราสามารถเพิ่มแผนที่ได้นะครับเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยก็คือ สี่ ห้องหรือว่า สี่ ชั้นนั่นเองครับสำหรับการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกตั้งได้นะว่าจะให้มันระมัดระวังมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับลองปรับแต่งกันดูนะว่าพื้นที่ที่บ้านเนี่ยจะใช้โหมดไหนดีนะครับส่วนการตั้งค่าเครื่องดูดฝุ่นนะครับเราสามารถปรับแต่งได้เยอะมากแต่จุดที่ดิมจะบอกว่าน่าสนใจก็คือการชาร์จช่วง off peak นะครับถ้าเกิดมิเตอร์ใครเนี่ยเป็นแบบ ที โอ ยู หรือใครที่มีบ้านเป็นรถไฟฟ้า สามารถใช้ปลั๊กตัวนี้เชื่อมกับมิเตอร์ ที โอ ยู ก็จะ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยครับ เลือกช่วงเวลาได้เลยนะว่าจะชาร์จช่วงไหนนะครับสำหรับการบำรุงรักษานะครับก็จะบอก status ว่าอุปกรณ์ของเรามีความเสื่อมมากแค่ไหนก็มีมาให้เหมือนเดิม เสียงเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายประเทศเลยนะครับ แต่ดีมว่าเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยดีกว่าภาษาไทยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูรีวิวการใช้งานจริงไปแล้ว ดีมจะมาสรุปสั้นๆสำหรับข้อดีและข้อสังเกตให้เพื่อนๆฟังกันครับ เริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยอย่างแรกครับ แน่นอนว่าการอัปเกรดแปรงปัดเป็นแบบคู่เนี่ยดีมชอบมากเลยครับ เพราะว่าในรุ่นก่อนเราก็ยังเจอเส้นผมพันที่แกนอยู่ แต่ในรุ่นนี้นะครับดีมใช้งานมาเกือบๆหนึ่งอาทิตย์ดีมไม่เจอเส้นผมที่พันบริเวณแกนเลยครับ มันจะไปอยู่ตรงหัวข้อต่อเล็กๆ แค่นั้นเองทำให้การทำความสะอาดของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะมากครับ ตรงนี้ถือว่ายอดเยี่ยม เรื่องที่สองครับกำลังดูดที่สูงถึง หกพัน พี เอ ดิมบอกเลยว่ากำลังดูดขนาดนี้มันไม่แพ้เครื่องดูดฝุ่น อันนี้ก็สุดยอดครับ เรื่องที่สามครับที่ดิมชอบที่เป็นข้อดีก็คือตัวถูพื้นนั่นเอง การถูพื้นในรุ่นนี้เขามีระบบสั่นเป็นแบบคู่นะทำให้การถูพื้นของเราสะอาดมากขึ้น และที่สำคัญเวลาผ่านพรมก็มีการยกหนีด้วยครับ ดิมว่ามันเป็นการพัฒนาที่ดีมากๆของทาง Roborock ครับ และแน่นอนว่าในส่วน Ultra Dog เองสิ่งที่ดิมชอบมากที่สุดนะที่ไม่เจอในรุ่นที่แล้วครับก็คือระบบเป่าลมร้อนครับพอมีระบบเนี้ยมันช่วย save เวลาเราทำความสะอาดเสร็จเราไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเลยครับหุ่นยนต์เดินกลับมันทำความสะอาดตัวเองจบเลย ไม่เหม็นอับด้วย อันนี้ดิมชอบมาก แต่ในข้อสังเกตที่ดิมเจอมาเนี่ยครับมันก็มีเหมือนกัน อย่างแรกเลยนะครับที่ดิมเห็นก็คือในรุ่นนี้เขาตัดในส่วนกล้องวิดีโอที่เราสามารถสื่อสารกับคนบริเวณรอบข้างหุ่นยนต์ออกไปครับ รุ่นก่อนเราสามารถดูกล้องได้แต่ในรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคที่เราสามารถใช้งานได้จริงครับ ถึงอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เหอะ แต่จริงๆพอตัดส่วนเนี้ยมันก็ทำให้ราคาเปิดตัวลดลงกว่ารุ่นที่แล้วพอสมควรเลย อันนี้ก็อาจจะช่วย save cost เพื่อนๆได้ อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับ ข้อสังเกตอย่างที่สองนะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่า แต่ดิว่ามันเป็นจากการใช้งานจริงเนาะ ตัวเนี้ยครับเขากลับมาใช้แกนปัดเป็นแบบ สาม แกน ซึ่งในรุ่นที่แล้วเป็นแบบ ห้า แกนแล้วก็จะเป็นยางทั้งอันเลย ส่วนตัวดิมรู้สึกว่าไอ้แกนปัดแบบรุ่นที่แล้วครับ มันใช้งานแล้ว work กว่า ไม่ว่าจะเป็นเศษผมเศษขนอ่ะ มันปัดได้มากกว่าจริงๆ โดยเฉพาะตอนที่ดีมเอาไปลองกับพวกเศษขนมที่ดีมรีวิวให้เพื่อนๆดูอะสู้รุ่นก่อนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ Roborock รุ่นต่อไปดีมขอแปรงแบบคู่นะครับ อันนี้จะสุดยอดมากเลย โดยรวมนะครับสำหรับ Roborock S แปด Pro Ultra ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นพ่อบ้านคู่ใจตัวใหม่ของดีมแน่นอนครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะแบบนี้นะ รับรองว่าตัวเนี้ยซื้อไปอยู่ได้ยาวๆแน่นอนครับ สามสี่ ปี เพราะทาง Roborock เขามีการอัปเดตเรื่อยๆ และที่สำคัญนะ อุปกรณ์ต่างๆที่ต้อง maintenance ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอง แปรงปัดกวาดนะครับฟิลเตอร์ต่างๆ Roborock เขามีการ support บริการหลังการขายมีทุกชิ้นไม่ต้องห่วง แล้วก็ศูนย์ไทยที่ Roborock เนี่ยเขาประกันดีมากๆครับ ตัวประกันก็รวมในส่วนเรดาร์และก็ตัวแบตเตอรี่ด้วย robot ที่อื่นไม่มีอย่างนี้นะ สุดยอดมากครับสำหรับราคาของ Roborock S แปด Pro Ultra ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาจริงเทียบกับสเปคอะดิมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับ ราคานี้คือคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มค่าตัวเขาแล้ว เรียกว่าสมราคาแล้วกันนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะซื้อเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee กับ LAZADA นะครับ โดยถ้าเกิดสั่งซื้อจากเว็บไซต์พวกนี้เพื่อนๆอาจจะสามารถใช้พวกคูปองส่วนลดต่างๆ รวมถึงผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้ด้วยนะ ช่วงไหนมีโปรโมชั่น flash sale แจกคูปองก็สังเกตกันดีๆนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆจะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ Roborock อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับดูมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดิมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเอาอะไรมารีวิวให้ดู รอติดตามกันให้ดีวันนี้ บ๊ายบายครับ